ละครสั้นหากินยามดึกวันนี้เสนอตอน ขี้แมวโพง
เอ้ยไปก่อนไอ้จน เฮ้ยเน้นกินคนจนนี่
ถึงฉันจะจนแต่ฉันก็บิดี้
ฉันต้องได้มรดกทั้งหมดนี้
ไอ้ไก่ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ไอ้กากไม่มี
ไอ้ไก่
ไอ้คนจนมาถึงแล้วเหรอไอ้
มรดกทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นของฉัน
โอ้ยจนพูดอะไรนี่คนอย่างฉันนี่แต่งตัวดูดีมีฐานะนี่มีเปล่าไอโฟนหนึ่งอ่ะมีไหมมีไหมไอ้ไก่
พูดงี้เดี๋ยวก็รอดูเลยว่าใครจะได้เป็นมรดก เออไอโฟน1อะไรฉันมีตั้งไอโฟน18อย่าโม้หรอก
ไหนโฟน18ไง
<laughs> อยากเห็นนะก็นี่ไง
เอ้ยเมื่อไหร่พ่อจะมาเนี่ยอยากได้มรดกแล้วเว้ย
สวัสดีลูกๆไอ้กากทั้งหลาย
ไอ้แกพูดมาวันนี้ส่งมรดกมาดิรีบเอามรดกมาไม่ต้องพูดมากตอนนี้ต้องการแค่มรดกอย่างเดียว
เอ้ยหลีกไปนี่มันมรดกของฉันเว้ย
จนอย่างแกไม่มีสิทธิ์รับมรดก
ไม่ต้องเถียงกันไอ้พวกกากไอ้พวกงอกเอ้ยไอ้แก่เอ้ยไม่ต้องเถียงในฐานะที่ฉันกำลังจะตายแล้วมอบมรดกให้คนที่รักษาดูแลฉันมากที่สุด
อุ้ยนายรวยไม่ใช่นายจะได้มรดกนะคนจนอย่างฉันนี่ไม่มีเงินต้องเอามรดกไปสร้างเนื้อสร้างตัว
เอ้ยพูดมากว่ะฉันเองก็จะเอามรดกเหมือนกัน
เอาจะเอาไงวะยิงกันตรงนี้เลยไหมให้ตายไปเลยไหม
มาดิโอ้ยเนี่ยเห็นไหมเบอร์9เนี่ยยิงทะลุถึงดาวอังคารเลยเว้ย
โอ้ไทยมายิงโง่ๆดูปืนฉันด้วยปืนโกนเว้ยยิงนายทะลุไปถึงกาแล็กซี่ต่างโลกเลยเว้ย
เฮ้ยหุบปากไอ้พวกเด็กเวรไอ้ปืนงองแงงปืนของเล่นปืนพลาสติกอะไม่ได้กลัวหรอกเว้ยในฐานะที่ Steve คอยดูแลมามากที่สุดส่วนไอ้ม่วงก็ไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นไอ้ม่วงเอามรดกไปทั้งหมดเลย
เอ้ยทำไมทำกับทาก้าแบบนี้ทาก้าต้องได้รับมรดกดิเฮียอะไรวะเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเอามรดกมาให้ดาก้าเฮ้ย ไอ้งอกตายซะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แมวเป้ามีสองขา หากินยามดึก ขึ้นไปขี้บนดาดฟ้า ขี้ลงมาจากตึก ตกใส่หัวบักปึก